สวัสดีครับผมหมอชลน่านครับ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยวันนี้ มาพร้อมกับสสดร.อิ่มธีรรัตน์สำเร็จนิตนะครับจากลาดกระบังกทม แล้วก็สสเจ้าของพื้นที่นะครับดร.กอล์ฟวรรณิวัฒน์สมบูรณ์เรามาเยี่ยมพี่น้อง ประชาชนที่หมู่บ้านวังเวิร์นนะครับตำบลศรีบุญเรืองซึ่งเป็นพื้นที่ขนาดนี้เนี่ยเสมือนเป็นเกาะนะครับเสมือนเป็นเกาะ ถนนถูกตัดขาดหมดบริเวณนี้นะครับปกติจะเป็น ทุ่งนาของพี่น้องประชาชนประมาณ 2,000 ไร่นะครับที่ทำมาหากิน ติดกับทางแก่งละว้านะครับด้านนู้นจะเป็นลำน้ำมูลนะครับ ปีนี้เนี่ยน้ำมาเร็วนะครับมาเร็วแล้วก็แรงท่วมเยอะ เมื่อสักครู่ได้ไปพบกับพี่น้องประชาชนนะครับที่ศาลากลางบ้านนะครับที่หอประชุมก็มีน้ำไหลอยู่ตลอดเวลา นะครับท่านผู้ใหญ่บ้านก็นำเสนอปัญหาของพี่น้องประชาชน นะครับปัญหาเฉพาะหน้าในเรื่องข้าวสารอาหารแห้งความเป็นอยู่วิถีชีวิตก็ยังยุ่งยากลำบากอยู่นะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ยังไม่สามารถที่จะ ให้การช่วยเหลือสนับสนุนได้ทั้งหมดนะครับยังไม่ทันท่วงทีจะสังเกตว่าเห็นจะมี กองของน้ำดื่มนะครับกองอยู่ที่ศาลากลางบ้าน ก็สอบถามว่า ทำไมยังไม่แจกเขาบอกว่าต้องรอให้ครบจำนวนหลังคาเรือนก่อน นะครับเพราะว่าถ้าไม่ครบแล้วแจกไปแล้วมีปัญหาเพราะพี่น้องเดือดร้อนเหมือนกันทั้งหมดนะครับที่นี่มีทั้งหมด2หมู่บ้านนะครับ2หมู่บ้าน ก็เป็นความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนนะครับทางพวกเราฐานะที่เป็นพรรคการเมืองนะครับเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยเนี่ยโดยเฉพาะท่านสสวันนิวัฒน์สมบูรณ์ก็ได้แต่ ช่วยให้กำลังใจครับมาเยี่ยมมาเยือนมานำปัญหาความเดือดร้อนไปประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ความช่วยเหลืออยู่นะครับ ปัญหาหลักๆนะครับที่ท่านผู้ใหญ่ได้เสนอเนี่ยก็จะเป็นปัญหาเชิง โครงสร้างการป้องกันน้ำท่วมแบบถาวรนะครับ ซึ่งต้องการเป็นพนังกั้นน้ำลำน้ำมูลนะครับ
ชีครับ
รอบๆหมู่บ้าน
น้ำชี
ลำน้ำชีขออภัยครับเป็นลำน้ำชี ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเห็นบอกว่ามันอยู่ในแผนแล้วแต่ยังไม่ดำเนินการนะครับก็เป็นหน้าที่ของสสพวกเราเองจะต้องเข้าไปติดตามดูว่ามีการตั้งงบประมาณไว้หรือไม่อย่างไรติดขัดอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็น ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับก็น่าเห็นใจครับสสเราให้สิ่งของใดๆไม่ได้ติดกฎเหล็ก180 วันนะครับก็แต่ได้ให้กำลังใจก็ให้ความรู้ความเข้าใจโดยเฉพาะเรื่องของโรคที่มากับน้ำนะครับโรคฉี่หนูอันตราย นะครับในฐานะแพทย์ก็ได้ให้ความรู้เข้าใจกับพี่น้องประชาชนไปอันนี้คือความห่วงใยของพรรคเพื่อไทยนะครับและสสวันนิวัฒน์สมบูรณ์ในสสในพื้นที่และพวกเราในนามของพรรคเพื่อไทยครับ
ไหลลงมาทางนี้เพราะว่ามันมีน้ำชีอยู่ฝั่งใกล้ๆฝั่งโรงเรียนไปทางโน้นนะครับมีแม่น้ำชีทะลักขึ้นมานี่ มันล้นชี
หนองน้ำ
ครับ ก็เป็นครับ
ล้นมันล้นเขื่อน ด้านนู้น